กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน
ค่ะ
ผมศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เอพลังจิต อาจารย์เอตาทิพย์ สินแสผู้ทำพิธีครอบครู วางฮวงจุ้ยและตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหมรู้จักไหมกระทรวงกลาโหมเนี่ยอยู่ไหน
ค่ะ
สนามหลวงรู้จักไหม
สนามหลวงค่ะ
เออน้ำหลวง และเป็นสินแสที่ ไปตั้งศาลวางฮวงจุ้ยให้ผู้บังคับการทหารพรานที่ช่องบก อำเภอน้ำยืน จังหวัดเออไม่ต้องพูดละ เอาแค่แค่คร่าวๆว่าช่องบกก็ต้องรู้แล้ว ถูกต้องไหมเป็นสินแสฝ่ายไทยที่ไปทำพิธีให้ไปทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็บ้านไร่ผีก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง บ้านไร่ผีของผมยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องนะนะฮะเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะ นะฮะ สินแสคณะสินแสเราจะดูแลพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่บ่ายโมงถึงก่อนห้าโมงเย็นประมาณนั้นโอเคขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลมีเดียทานทุกท่านนะฮะ
ทำเลยหรือไง
อ้าว
ใช่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวอาจารย์พ่อก็จะเรียกทีละคน
ก่อนอื่น คุณพี่ไปอะไรมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสร้อยออกจากพี่ก็ได้นะ เออเอาอธิษฐานเลย
เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปคอยพาทวงเงิน
นี่ผมเอา ลูกอมหลวงพ่อปานกับลูกอมหลวงปู่ดูให้อธิษฐาน
รอแป๊บนึง
อยากได้เลยขอเลย
เจ้ากรรมนายเวรไม่ยอม
เออขอเลยขอเลยขอเลย
ดูก่อนดูก่อน
เอาอย่างนี้เอาคร่าวๆก็คือ ก่อนทำพิธีเป็นไงพวกพี่เป็นสักขีแม่ปิงด้วย สักขีพยานสักขีพยานแล้วกันก่อนทำพิธีเดี๋ยวเราจะให้เดินดูนะฮะหลังทำพิธีถ้าดีขึ้นพอใจยัง
เอาไหม
พอใจไหม ก็มันวัดแค่นี้ ก่อนทำดีก่อนทำเป็นอะไรหลังทำมันดีขึ้นไหมถ้ามันดีขึ้นระดับหนึ่งก็รีบไปทำบุญซะหรือมันหายไปเลยยิ่งดีใหญ่นะมันอยู่ที่เราเป็นหนักเป็นเบา อยู่ที่เจ้ากรรมนายเวรที่สิงเราเนี่ยแหละเข้าใจไหมอ้าวพี่ลุกขึ้นเลยเป็นอะไรมามากันกี่คน
มาสองคนแต่ว่าคนนี้เป็นค่ะ
เป็นอะไร
ก็
เดินเดิน
ปวดคอครับ
เดิน
ขาไม่มีแรงครับ
เอาดูนะดูนะก่อนทำพิธีนะนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เออ เดิน เอ้าช่วยเป็นสักขีแม่ปิงกันทุกคนด้วยว่าเออว่าเดินไปได้อ้าวเดินก้มหน้าอ้าวเดินก่อนทำพิธีนี่เดินก้มหน้า ก้มเลยก้มเลย อ้าวปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนเป็นอะไร
ปวดคอ
ปวดคอแล้วเป็นอะไรอีก ฮะ
มือน้อยไม่มีแรงขาไม่มีแรง
มือไม่มีแรง
ขาไม่มีแรง
และเป็นอะไรอีก
ก็ปวดหัว
เอาให้มันดีกว่านี้แล้วกันนะพี่นะอ้าวนั่ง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 เออ เดี๋ยวหันหลังแล้วหันหลังมาเดี๋ยวอัดพลังให้ พี่เอาเอาเป็นเขาเรียก ผมจะอาราธนา
มาด้วยกัน
เขาเรียกว่าพลังจิตดีกว่า
มา
พลังจิตของพระพุทธเจ้าองค์แรกสมเด็จองค์ปฐมเบื้องบนทุกพระองค์แล้วก็
มากับ อ๋อ
บุญกรรมฐานผมก็คือพลังจิตเหมือนกันอัดอัดไปให้ดีไหมอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ ถ้าดีขึ้นก็ มาซ้ำต่อได้เรื่อยๆพี่ ไม่มีกำหนด ดีไหม จนกว่าผมจะตายไปในโลกนี้ เอออ้าวขออนุญาตเอาใช้มือใช้เท้าได้ไหม อ้าวขออนุญาตนะเอาเท้าวางก็เหมือนที่คลิปมาแหละก็เอาเท้าวางไม่เห็นจะเป็นไม่ได้อันตรายพี่เข้าใจไหม นี่ไปทำสามร้อยเลย ชำระหนี้สงฆ์งูพญานาค กบมดเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดแค่นี้พอ ที่ผมบอกให้ไปทำนี่รีบไปทำนะ ถ้าเงินน้อยก็รีบไปทำวันสองวันก็ควรทำได้แล้ว ผมอุทิศเจ้ากรรมเขาบอกมาให้ทำอย่างนั้น ในเมื่อผมอัดพลังเขาจะออกมาข้างนอกระดับหนึ่ง
อืม
ฟังให้ดีนะ เมื่อเขาออกมาข้างนอก เขารับบุญไประดับหนึ่ง ถ้าเราไม่ทำ พี่ว่าเขากลับมาสิงเราใหม่ไหม เขาก็เกิดไม่ได้ดิ ถูกต้องไหม เขารอเราไปส่งให้เขาเกิดจริงไหม ที่วัด อันนี้นะคือหลักการแค่นี้ เพราะฉะนั้นไม่ได้บังคับให้พี่ทำ
ข้างหน้าเลย
แต่ถ้าพี่ไม่ทำ เกิดเขากลับมา คือตอนนี้ร่างกายเกิดผมทำแล้วร่างกายดีขึ้น แสดงว่าผมสื่อสารกัน เขาเขาโอเคแล้ว เขาจะรอพี่ไปทำบุญ แต่ถ้าพี่ไม่ทำ พี่ว่าเขาจะโมโหไหม และและจะหนักกว่าเดิมไหม อันนี้ช่วยไม่ได้นะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยอาจารย์ทำแล้วเบาแล้ว กลับบ้านดีกว่าไม่ต้องไปทำบุญให้เขาหรอก อ้าว เข้าใจผิดแล้ว เข้าใจไหม ที่ผมบอกเนี่ย ออเดอร์ผีเนี่ย รีบไปทำให้เขา เข้าใจไหม อ้าว ผมจะเคาะให้นะ คือเราจะทำให้เบาๆ ไม่รุนแรง พี่เข้าใจไหม ทำรุนแรงมันมีโทษตามกฎหมาย ถูกต้องไหม แล้วผมจะทำเพื่ออะไรนะ ผมใช้พลังจิต ถูกต้องไหม ผมก็เคาะเบาๆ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 อ้าว
ตรงคอครับ
เคาะแรงไม่ได้
เอาคอหักไป
ไม่ได้ ต้องทำเบาๆ
เขาปวดตรงคอ
เออเข้าใจ คือพวกผีที่เขาสิงอ่ะ เจ้ากรรมที่เขาสิงอ่ะ ถ้าเราคุยกับเขารู้เรื่องอ่ะ
ชื่ออะไรคะ
ไม่ต้องไปกังวลหรอก เดี๋ยวเขาจะทำให้เราเบาเองเข้าใจไหม
ครับ
เออเข้ามาก่อน
อ้าวป๋าเดิน เดินเลย
ชื่ออะไรนะ
พี่จำว่าชื่อ
ที่นี่เราใช้ระบบนุ่มนวล <laughs> ไม่ไม่ใช่ระบบรุนแรง เป็นไง เดินโล่งขึ้นไหม
อืม
ฮะ โล่ง เอาตัวเขาเป็นหลักดีกว่านะพี่นะ มันโล่งยังไง มันเดินดีขึ้นไหม
อืม
เดินดีขึ้น ก็ดีแล้ว นอนคว่ำอีก ไหนๆมาแล้ว
ครับ
เราต้องจัดโบนัสให้สักหน่อย เออ อ้าว ไม่มีหมอนเหมือนอะไรไหม
ระวังขา
หมอนมีไหมเนี่ย
ในนั้นจองไว้
อ๋อ หมอนนี่พี่เขาไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มีไม่เป็นไร ไม่มีก็ไม่เป็นไร
จองไว้ขอดูหน่อยว่ามาจากตรงไหนท่านไหนติดต่อ
โอ้โห เอาเอาหมอนไหนดีวะ ได้ได้ได้มา ลองคว่ำลองคว่ำลองคว่ำหน่อย คว่ำเลย เออ อ้าว นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้นะ ชีวิตเลยได้ เออ เอ้า
จองไว้วันนี้
เขาเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรเนี่ย
เป็นพี่ครับ
อ่ะ มือ มือ
อันไหนคือจองไว้ยังไง
เออ จะดูหลังเขาหน่อยทำไมเขางอขนาดนี้
อันนี้คืออ้อเอง
คอตก
ไม่ได้จองไว้ มีอีกคนหนึ่งเขาบอกว่า
โอเคไม่เป็นไร
อะไรชื่ออะไรสุชยาค่ะ
กระดูกเคลื่อนจุดนี้นะเนี่ย กระดูกเคลื่อนกดคอทำให้คอทรุด ใครบอกผมรู้ป่ะ นู่น สมเด็จองค์ปฐม ต้องใช้พลังจิตอัดพลังให้ คอขึ้นมาไง เข้าใจไหม เดี๋ยวต้องขอพลังจิตท่าน ไปทำอีกร้อยไป อุทิศให้เพื่อนกบงูมดด้วยเจ๊
ทำแล้วค่ะกบงูมด
อืมดีอ่ะตรงแล้วใช่ไหมโอเค อ้าวพี่ลุกขึ้นเลย อัดพลังให้แล้ว เติม เขาเรียกว่า เติมพลังจิตให้เต็มแม็กซ์แล้ว ที่นี่เติมฟรี ตลอดชีวิต ตัวตรง คอตรง
คุณหมอคะ
หันซ้ายไป
ตอนนี้ยังยังไม่มีที่จอด
ซ้าย
ประมาณสัก
คอตรง เดิน
สองสี่โมงยี่สิบ
เดินเร็ว
คุณหมอ
ยกมือขึ้นสองข้างด้วย ดี
ได้ได้ค่ะขอบคุณมาก
คอตรงอย่าคอตก
ค่ะสวัสดีค่ะ
เงยคอขึ้น เออ ดี อ้าว วิ่งไปเลย วิ่งไวเลย วิ่งให้ไว วิ่งเลย เร็ว เออ เออ ดีดีแล้ว เออ เป็นไงพี่ โล่งขึ้นไหม ถูกใจไหม ฮะ โล่งแล้ว เออ ค่อยๆทำนะ เดี๋ยวทำแรงไม่ได้ ค่อยๆอัดค่อยๆอัด
ขอบคุณค่ะ
ลายถอดชื่อแล้วเบอร์
ค่อยๆอัด อันนี้ไปทำบุญดีกว่านะ จ้ะ
ค่ะ
ไลน์เมื่อกี้
จ้ะโชคดีนะพี่นะอ่ะ
ไลน์เมื่อกี้
มาพรมน้ำมนต์ เดี๋ยวเยอะๆเยอะๆโชคดีนะ อ่ะ มาจากสีใจไหนไปดูหมอฟรีได้เลยนะ